Random คุณสำคัญสำหรับเขาแค่ไหน หรือจริงๆแล้วคุณสำคัญตัวเองผิด กดห้าปุ่ม ให้แผนด้วย จำไม่ได้ว่าปุ่มอะไรบ้าง <laughs> เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ คุณน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภราศีเมษนะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความตั้งใจ ความพยายามสูง ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ อืม แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก ไม่ค่อยที่จะปล่อยวางสักเท่าไหร่ บางครั้งอะ เรื่องที่มันไม่สมควรคิดก็ยังนำมาคิดเลย อืม แต่ตัวคุณอะ มาหลังๆเนี่ย มีความรู้สึกว่า คุณจะเดินออกจากความคิดที่มันลบๆ เพราะคิดว่ามันบั่นทอนชีวิตเกินไป แล้วก็เซฟตัวเองมากขึ้น ไม่ค่อยที่จะไปสุงสิงอะไรกับใครสักเท่าไหร่ เพราะคิดว่ามันไม่โอเค การยุ่งกับคนเยอะๆ ถ้ายุ่งดีก็ดี ถ้าไม่ดีมันก็ไม่ ไม่โอเคสำหรับคุณน่ะ คือเคย เคยแล้วไง แล้วมันก็ส่งผลไม่ดี ทำให้ดูเป็นคนที่คนอื่นเขาเอาไปพูดในแง่ลบกันเยอะ หรือไม่ปรารถนาดีกับคุณ คุณก็เลยคิดว่าอยู่ในที่ของตัวเองน่าจะปลอดภัยกว่า <laughs> ส่วนตัวเขาน่าจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เขาเป็นคนที่จริงจังต่อคำพูด จะใช้ความคิดค่อนข้างมากเนี่ย ใช้ความคิดเยอะกว่าจะพูดกว่าจะตัดสินใจอะไร เป็นคนที่มีครอบครัวที่ดีอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็รักครอบครัวมากๆ และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่รักอิสระ ไพ่ The Fool เนี่ยก็คือเป็นคนที่ออกแนวเป็นแบบไม่ได้สนใจอะไรเยอะๆ แต่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจงานนะ ไม่สนใจกับเรื่องสเพเหระจนเกินไป เอ่อ เอาแต่เรื่องที่มันเป็นหลักๆ แล้วก็รู้จักการวางตัวที่ดี การที่นิ่งอยู่กับตัวเองใช้ความคิดเยอะๆ เพื่อการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ จะใช้เวลาส่วนตัวค่อนข้างมาก ไม่ใช่ว่าพอคิดปุ๊บตัดสินใจปั๊บ อืม ไม่ใช่ ระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นใดที่ผ่านมา เด็กดาบ สามดาบ The Star หนึ่งเหรียญ แล้วก็หนึ่งถ้วย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้น แล้วมันก็เริ่มต้นอยู่แบบนั้น อือหือ เหมือนกับมันเริ่มต้นในทิศทางที่ดี แต่ทีนี้มันไม่มีการได้สานต่อไปในทิศทางที่ต่อยอดขณะนั้น คุณมีใจให้เขา เขาก็มีใจให้คุณ แต่ยังไม่ได้หยิบยื่นให้ คุณไม่กล้าที่จะหยิบยื่นให้กับเขาโดยตรง เพราะคุณไม่มั่นใจว่าเขาต้องการหรือเปล่า ส่วนเขา เขาก็มีความกังวลใจ แล้วก็ไม่ค่อยกล้ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะบางครั้งอ่ะ ตัวคุณอ่ะ ดูเป็นคนที่จริงจัง อืม เด็กดาบเนี่ย เป็นคนที่จริงจัง ทุกอย่างจะต้องเคลียร์ชัด ไม่มีการพูดเล่นพูดอะไรอย่างเงี้ย การที่จะเข้ามาคบมาคุยกับคุณน่ะ มันจะต้องมีแต่ความจริงใจแล้วก็จริงจังเท่านั้น ไม่มาเป็นแบบมาๆหายๆหรือมาแล้วคบทีเล่นทีจริงอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่สมควรเข้ามา เขารู้ว่าคุณไม่เหมือนกับอะไรที่ผ่านมาก็แล้วแต่ มันมีแต่ความเขาเรียกว่าจะต้องจริงจังเท่านั้น จะมาเล่นไม่ได้ แล้วการเจอกันเนี่ยนะ ระหว่างคุณกับเขาอะ มันคือการบังเอิญ การบังเอิญ ไม่ใช่ว่า เอ่อ มีการได้นัดหมายกันไว้ก่อนอย่างเงี้ย แล้วตอนที่เจอกันน่ะ มันมีความรู้สึกประทับใจ มีความรู้สึกว่า เหมือนกับเขาอะค่อนข้างที่จะมีพลังงานชอบคุณเยอะนะ แต่แค่ไม่ค่อยกล้าเข้ามาในความสัมพันธ์มากๆ เพราะตัวเขาอะอาจจะดูสถานะดูน้อยกว่าคุณ อืม แล้วคุณอะดูแตกต่างจากเขาค่อนข้างมาก เขาก็เลยค่อนข้างที่จะประหม่าไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ และอีกใจหนึ่งก็กลัวความผิดหวังความเสียใจนั่นแหละ เขาก็เลยไม่ค่อยให้ค่ากับในเรื่องความรัก จะให้ค่ากับเรื่องการงาน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างมาก คือทำงานทำงาน ไม่ค่อยที่จะวุ่นวายกับใครเพื่อเป็นการตัดปัญหาไง เพราะการทำงานนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่มั่นคงและเขาสามารถ control ได้ นั่นแหละ บางครั้งเขาก็เบื่อนะว่าทำไมอ่ะเขาเขาจะต้องรู้สึกย้อนแย้งกับความรู้สึกจริงๆของเขา ซึ่งความรู้สึกของเขาจริงๆอ่ะเขาอยากที่จะมีความรักที่ดี อยากที่จะมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกับคนอื่นน่ะ แต่ด้วยความทิฐิมานะอะไรของเขาอ่ะ อืม มันก็เลยทำให้ตัวเขาอ่ะ บางครั้งอ่ะทำอะไรไม่ตรงกับใจ ทำอะไรไม่ตรงกับความรู้สึกซะทีเดียว ส่วนตัวคุณก็มองว่า อืม คุณก็มีค่านะ คุณก็มีอะไรหลายอย่างที่มันครบเครื่องอ่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าคุณให้ความสนใจกับความสัมพันธ์เนี้ยมากๆ มากจนกระทั่งว่า ละเลยไม่รักตัวเองเงี้ย น่าจะไม่เข้าท่า เพราะแต่ก่อนเนี่ยตัวคุณไม่ค่อยสนใจตัวเอง จะสนใจที่เขาเยอะ ในขณะที่ตอนนั้นตัวเขาไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควร เขาก็สนใจแต่เรื่องของเขาไง เออ เออ มันเป็นในลักษณะที่ว่าตัวเขาอ่ะมันก็ถูกต้องแล้วนะ แต่ตัวคุณน่ะกลับรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะคุณไปสนใจเขามาก แล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิด เลยย้อนกลับมา มารักตัวเอง อืม แล้วทีนี้มาดูว่า แล้วจริงๆแล้วเนี่ย เขาเนี่ยนะ อืม เป็นในลักษณะที่ว่า เขาให้ความสนใจคุณขนาดไหน คุณมีค่าขนาดไหนสำหรับใจเขา เก้าถ้วย แปดเหรียญ The Magician เจ็ดถ้วย แล้วก็เด็กเหรียญ เขาไม่ค่อยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องคุณสักเท่าไหร่ หรือตัวเขาไปสนใจในเรื่องอื่น เรื่องงาน เรื่องบุคคลอื่นในที่ทำงาน ในเรื่องเกี่ยวกับงานน่ะเยอะ อืม ของคุณน่ะมันก็เป็นเพียงแค่เศษหนึ่งในอีกหลายๆเหรียญน่ะค่ะ ก็คือยังไม่ได้เจาะจงหรือมั่นใจได้ว่าคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา เพราะเขาบอกแล้วไง เขาไปให้ค่ากันในเรื่องอื่น และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คนคนนี้เขามีในเรื่องเกี่ยวกับความคิดลบในด้านความรักมาก่อน เคยเจอบทเรียนที่ไม่สำ เขาเรียกว่าไง บทเรียนที่ไม่ควรจดจำ บทเรียนที่เขาไม่สมหวังมา ก็กลายเป็นคนที่ว่าไม่ ไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องความรัก แล้วตัวเขาน่ะ เขาก็มองว่าคุณน่ะ ก็น่าจะไม่ได้สนใจเขาสักขนาดนั้น นั่นแสดงว่าที่ผ่านมาสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะ เขาก็มองว่าเออมันก็ดีนะ คุณก็มีน้ำใจดี คุณก็ใส่ใจดี เขาก็รู้สึกชื่นใจดีนะ แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องมีใจต่อกับคุณ เพราะตัวเขาเนี่ยไพ่พระเกิดขึ้นน่ะ ไพ่พระเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รู้สึกรู้สาในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกในด้านความรักสักเท่าไหร่ เขาต้องการความสงบในชีวิต ต้องการความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างมาก ในเรื่องความรักเขาให้เป็นเรื่องรอง อืม แล้วความรู้สึกลึกๆที่มีต่อคุณเป็นยังไง อืม หกถ้วย รู้สึกผูกพันดีนะ รู้สึกว่าเข้ามาในชีวิตแล้วมันก็ดี มันเหมือนกับเป็นคนที่คุยกันแล้วเข้าใจกันง่าย เคลียร์กันได้ในบางครั้งบางคราวถึงไม่ได้อธิบายทั้งหมด เหมือนกับรู้จักกันมานานอ่ะ เออ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเป็นแค่การเริ่มต้น ยังไม่ได้ไปถึงไหนหรอก เพราะด้วยส่วนหนึ่งตัวเขาน่ะ ตัวเขายังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น ยังไม่ได้คิดถึงขั้นที่ว่าจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์เป็นตัวจริง ให้คุณเป็นตัวจริง หรือเป็นคนในชีวิตของเขา แต่เขารู้ว่าอยู่ในชีวิตเขาอ่ะ มันก็ดี ก็อยู่แบบเนี้ย ในแต่ละวันเขาก็มีเรื่องเครียด เรื่องที่เขากังวลใจเยอะ แต่มีนะ บางครั้งบางคราวเขานึกถึงคุณน่ะ เขานึกถึงความเป็นคุณ บางครั้งเขาก็ดูไม่ออกว่า จริงๆแล้วตัวคุณน่ะเป็นคนแบบไหนกันแน่ เพราะว่าตัวคุณน่ะบางครั้งนะ ออกแนวเป็นแบบใจดีอะ ชอบช่วยเหลือผู้คนน่ะ เขาก็เลยมองว่า อ้าว เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ดีกับเขาเนี่ย คุณก็คงไม่ได้เฉพาะกับเขาแค่คนเดียวละมั้ง ก็คงจะทุกๆคนหรือคนที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเขาก็เตรียมตัวเขาไง ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องสำคัญขนาดนั้น เขาอาจจะมองด้วยว่าคุณน่ะรู้สึกกับเขาแค่เพียงเพื่อน หรือเกินเพื่อนมานิดนึงแค่นั้นเองอะ แต่เขาก็ภูมิใจแล้วแหละ เขามองว่า อืม มันก็สมควรสำหรับเขาแหละ กับสถานะแบบเนี้ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง อยากจะให้เขาเป็นไปอย่างหวังเนี่ย มันเริ่มเลือนลางแล้ว มันไม่น่าที่จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แล้ว อืม เพราะลึกๆในใจรู้แหละว่าหนึ่ง คนคนนี้ตั้งกำแพงกับคุณ คนคนนี้ไม่ ยังไม่เปิดใจให้กับคุณเลยอ่ะ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะไปคาดหวัง ไม่สามารถที่จะทำอะไรมากกว่านี้ได้แล้ว คุณก็เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีพอสมควร เมื่อทำถึงที่สุดแล้ว ให้มากไปกว่านี้คงไม่ได้แล้วล่ะ คุณก็มีลิมิต เพราะคุณเป็นคนที่ชัดเจนอ่ะ เออ ให้ฉันรู้ให้แน่ว่าไม่ชอบฉันจริงๆ ให้ฉันรู้ให้แน่ว่า ไม่ได้คิด ฉันจะได้หยุดแค่นั้นเอง แต่ตัวคุณก็ยังเอาเข้าจริงอ่ะ ก็ยังหยุดไม่ได้สักทีเดียว ก็ยังเฝ้ารอ เฝ้าหวังเขาอยู่นั่นน่ะ เผื่อทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ มันอาจจะมีทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้ ใครจะรู้ เพียงแต่วันเนี้ยมันยังไม่ดีเท่าไหร่ เท่านั้นเองนะ อ่า แล้วดู แล้วจริงๆอ่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป Devil มันตัดกันยากนะ สองดาบเนี่ย Devil สองดาบไม่สามารถที่จะตัดกันได้ จะตัดหลายครั้งหลายครา ก็ต้องกลับมาที่เดิม เพราะคุณก็ยังมีความรู้สึกต่อเขาค่อนข้างเยอะ แต่เขาก็ยังไม่เลิกนิสัยเดิมๆอ่ะ เนี่ย มามาหายหาย แล้วก็ไม่ไปสักทีนึง มาแล้วก็หาย หายไปก็ไปทำงานทำหน้าที่ของเขา แล้วพอเสร็จจากตรงนั้นก็กลับมา กลับมาดึงคุณไปอีก เหมือนกับตอนที่เขาเข้ามา คุณก็มีความรู้สึกว่า เออ เขาน่าจะปรับตัวดีขึ้นแล้วนะ เขาน่าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เขาดีไม่กี่วันแล้วเขาก็กลับไปที่เดิมอีก คุณก็รู้สึกว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะ อย่าเข้ามาซะดีกว่า เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณอ่ะจะต้องติดหล่ม แล้วก็กลับไปอยู่ในจุดเดิมๆ ที่จะต้องเฝ้ารอเขา แล้วก็เหงา แล้วก็คาดเดาไม่ได้ว่า เมื่อไหร่ความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะจริงจังกับคุณสักทีนึง เขาจะให้สถานะ มีแต่การรอคอยแบบเจ็บๆ การรอคอยเป็นแบบไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าอนาคตความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงต่อไป คุณรอจนกระทั่งคุณไม่ไหวแล้ว แล้วคุณก็ตั้ง ตั้งใจไว้ว่า ฉันไม่ใช่คนสำคัญของเขา เพราะฉะนั้นไม่สมควรที่จะต้องสำคัญตัวเองผิด ว่าเขาจะต้องมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ หรือเขาจะต้องกลับมาในรูปแบบที่ดีขึ้น อืม แล้วคนคนนี้ต่อไปก็คงจะนิ่งกับคุณไปอีกเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น แต่ตัวคุณดิ ตัวคุณจะเริ่มดีขึ้นเมื่อคุณเริ่มรับรู้ในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็ความรู้สึกของเขาลึกๆ ที่เขารู้สึกยังไงกับคุณน่ะ มันทำให้ตัวคุณกลับมารักตัวคุณเองมากขึ้น จนอยู่ในจุดที่ว่า อืม ไม่มีเขาก็อยู่ได้ แล้วก็ดีด้วย แล้วก็ดีวันดีคืนซะด้วย อืม แล้วเขาก็ยังคงที่จะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องยุ่งๆของเขาต่อไป ชีวิตเขามันไม่ได้มีอะไรที่มันทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเขาจะพัฒนาในความสัมพันธ์นี้ได้ หรือกระชุ่มกระชวยมากไปกว่านี้ นอกจากการนิ่งแล้วก็มามาหายหาย เนี่ย สิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยก็คือเรื่องความสำเร็จอย่างเดียวเลยอะ เรื่องความสำเร็จ เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องชีวิตตัวเอง เรื่องของตัวเองเกือบซะทั้งหมด เขาให้ค่ากับคุณสักเท่าไหร่ ก็ไม่ได้มาก อืม ไม่ได้มาก แต่คุณให้ค่ากับเขามาก แต่ตอนเนี้ยตัวคุณเริ่มให้ค่ากับตัวเอง แต่สำหรับเขา คุณเริ่มที่จะไม่สนใจ แล้วก็กลับมาอยู่ในที่ของตัวเอง ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคุณจะทำแบบเนี้ยไปตลอด ถ้ามันไม่ดีขึ้น เพราะชีวิตของคุณน่ะ มันมีเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นในเรื่องการเงินการงาน อืม คุณก็เลยคิดว่าฉันไม่เอาไปแลกดีกว่า ก็ประมาณนี้ เพราะด้วยตัวคุณเนี่ยเป็น Queen of Swords เนี่ย Queen of Swords ก็คือเป็นผู้หญิงที่จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้บางครั้งไม่ถูกใจหรือฝืนใจ แต่มันจำเป็นจะต้องทำ very soon อืม ปล่อยไปตามสถานการณ์ แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆก็ยังต้องการเขาอยู่นั่นแหละ แต่ในเมื่อมันไม่ดีขึ้นไง ก็เลยจะต้องจำเป็นจะต้องมารักตัวเอง รักเขาให้น้อยลง โดยรักตัวเองให้มาก ถ้ามันจะใช่ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะตัวเขาอะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมาก มันถือว่าเป็นการเรียนรู้คนคนหนึ่งอะ ซึ่งคุณไม่เคยเจอความสัมพันธ์ที่มันยุ่งยากขนาดนี้มาก่อน แต่พลังงานน่ะมันเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นอดีตชาตินะ หรือเป็นคนเก่าในชีวิต แล้วมันอาจจะมีการหวนกลับมาก็ได้ ในวันที่ตัวเขาเข้าใจว่าคุณน่ะทำทุกอย่างเพียงเพื่ออยากที่จะดูแลเขาใส่ใจเขา ถ้าวันหนึ่งเขาตาสว่างขึ้น หรือเขาดูออกว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดอะที่คุณได้มอบให้อะเขาจะรู้สึกเสียดาย และเมื่อถึงวันนั้นน่ะก็จะเป็น reconciliation วันที่เขาจะกลับมา แต่สำหรับตัวคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ให้โอกาสเขาก็แล้วแต่เหตุและผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ ก็เท่ากับเข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว ผลิตภัณฑ์เทียนหอมโปรการดูดวงก็อยู่ใต้รายละเอียด description ด้านล่างแล้วนะคะ ก็ไปดูกัน แล้วคลิปเก่าๆ ก็ดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยก็คือ แพนหกหก Love Studio เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สาม นาที ไปที่หน้า Cashboard จะมีลิงก์พาไป ก็ไปกดติดตามด้วยฝากไว้นะคะ อืม แล้วอะไรอีกนะ น่า น่าจะ อ๋อ แล้วก็ไอตัวที่ว่า S S ขอบคุณหรือ Super Thanks ก็ให้กำลังใจได้นะ แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกได้ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ